สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหากันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดsmooto กันแดดสุดเย็น สบายผิวนะคะ กันน้ำแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้เราเย็นสบายผิวนะคะ tone up สว่างขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ ตัวนี้จะกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ แล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ปราศจากพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ปราศจากน้ำหอมด้วยนะคะ กันแดดได้จริงนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เนื้อครีมนะคะจะเป็นเนื้อครีมทึบๆค่ะ ทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ป้องกันได้ทั้ง U เอ่อ รังสีนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี ค่ะ ทานะคะ ทาสองนิ้วนะคะ สองนิ้วมือนะคะ ก่อนออกแดดนะคะ จะช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ กดเลย มีราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ รีบไปตามกันนะ ขอบคุณค่ะ